เนี่ย อ้นแปดเดือนครับ นี่หลับนะครับ ดูดิ นี่เขาหลับนะ
ขี้เซาแท้
นี่เป็นลูกบอลนี่ นี่ ดู <laughs> อ้นแปดเดือนนะครับ มีใจใส่ตรงมาเพศผู้ฮะ นะครับ นี่ ดูดิ เป็นลูกบอลนี่ โอ้ เจ็ดแปดเดือนนะครับ โอเคนะครับ <laughs> โอเคนะครับ นี่ฮะ หลับนะครับ ไม่ใช่อะไรนะ หลับนะครับ
ขี้เซา
ตัว หนัก ตัวเจ็ดโลแปดนะครับ มีใจใส่ตรงมาเลยฮะ สามพันห้าครับ อืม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  มาปลุกหน่อย โอเคครับ สวัสดีครับ ขนเงินขนทองฮะ